สวัสดีครับผมผู้รายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารทางการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ สิบห้า เดือน สอง สองห้าหกหก กันนะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องของสรุปผลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเผยผู้ตัดสินแชมป์บาวคัพ แล้วก็เรื่องของเป๊ปขอโทษเจอร์ราร์ดพร้อมแล้วไปฟังครับ สรุปผลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกศึกการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีม โดยมี สอง คู่ที่ได้แข่งกันจะมีใครคู่ไหนไปฟังครับ คู่แรกเปแอสเชเปิดบ้านแพ้บาเยิร์นไป หนึ่งต่อศูนย์ ด้วยการทำประตูของกีแลนโกมานในนาทีที่ ห้าสิบสาม และแมงชาแมงปาวานโดนใบแดงนาทีที่ เก้าสิบบวกสอง ในจังหวะไปเสียบเมสซี่จนโดนเหลืองที่สองเป็นใบแดงไล่ออกจากสนาม หมดสิทธิ์ลงเล่นในนัดที่สอง อย่างน้อยการที่เปแอสเชเสียแค่ลูกเดียวยังมีสิทธิ์แก้มือในนัดที่สอง แต่การไปเจอบาเยิร์นเจ้าบ้านไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอน ไปเจอกันอีกครั้งคืนวันที่ เก้า เดือน สาม เวลาตีสาม คู่ที่สอง เอซีมิลาน เปิดบ้านเอาชนะสเปอร์ไปได้ หนึ่งศูนย์ ด้วยการทำประตูของบราฮิม ดิอาซ นาทีที่ เจ็ด ตั้งแต่เริ่มแรกเลย โดยการที่เตโอ แอร์นองเดส หลุดเข้าไปซัดมุมแคบบอลพุ่งไปติดเซฟ เฟเซอร์ พอสเตอร์ ก่อนเข้าทางบราฮิม ดิอาซ ตามซ้ำไปติดมือพอสเตอร์ แต่ปัดไม่พ้นดิอาซ พุ่งมาซ้ำจ่อๆเป็นประตู ตุนสกอร์ได้เปรียบ ก่อนกลับไปเจอกันอีกครั้งคืนวันที่ เก้า เดือน สาม เวลาตีสาม ส่วนคู่อื่นๆคืนนี้ คลับบรูซเจอกับเบนฟิก้าเวลาตีสาม และดอร์ทมุนด์เจอกับเชลซีเวลาตีสามเช่นกัน คืนวันที่ ยี่สิบสอง เดือน สอง เวลาตีสาม มี สอง คู่คือ ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริด และไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเจอกับนาโปลี คืนวันที่ ยี่สิบสาม เดือน สอง เวลาตีสาม มี สอง คู่คือ ไลป์ซิกเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ และอินเตอร์เจอกับปอร์โต เผยชื่อผู้ตัดสินแชมป์บาวคัพ คาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศรอบนี้เลือกทีมงานผู้ตัดสินที่จะลงทำหน้าที่เป็นที่เรียบร้อย การพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ ผู้ตัดสินที่จะชี้ขาดในสนามคือเดวิดครูซส่วน ส่วนนิคฮอฟตันและทิมวูดเป็นสองผู้ช่วยผู้ตัดสิน ขณะที่ไซมอนฮูเปอร์ผู้ตัดสินที่สี่และมีปีเตอร์แบงค์รับหน้าที่ผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ เดวิดครูซได้ลงเป่าในเกมของแมนยูมาแล้ว สอง นัดฤดูกาลนี้ รอบที่แมนยูบุกไปชนะเอเวอร์ตัน สองหนึ่ง และรอบเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่า สี่ต่อสอง ในเกมคาราบาวคัพ ส่วนฝั่งนิวคาสเซิลเคยมีการตัดสินฤดูกาลที่แล้ว เกมบุกไปพ่ายเชลซี หนึ่งศูนย์ เป๊ปขอโทษเจอร์ราร์ด เป๊ป กวาร์ดิโอลา กุนซือทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ ได้ออกมากล่าวขอโทษสตีเวน เจอร์ราร์ด อดีตกองกลางทีมลิเวอร์พูล เป็นการส่วนตัวหลังให้สัมภาษณ์พาดพิง เป๊ปหลังได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อกรณีเรือใบสีฟ้า ถูกพรีเมียร์ลีกตั้งข้อหาละเมิดกฎการใช้จ่ายมากกว่า หนึ่งร้อย ครั้ง ในเวลา สิบ ปีที่ผ่านมา ทำให้เป๊ปแสดงความเห็นแบบฟาดงวงฟาดงาไปทั่วโดยเฉพาะไปพูดถึงสตีเวน เจอร์ราร์ดในกรณีที่พวกเขาต้องรับผิดชอบด้วยหรือเปล่า ที่เจอร์ราร์ดอดีตกองกลางลิเวอร์พูลลื่นล้มเมื่อปี สองพันสิบสี่ จนส่งผลให้ทีมของเขาได้แชมป์พรีเมียร์ลีก จนกระทั่งวันที่ สิบสี่ ที่ผ่านมาเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้ติดต่อไปขอโทษเจอร์ราร์ดไว้ว่าผมขอโทษสตีเวน เจอร์ราร์ดแล้วต่อการคอมเมนต์ที่ไม่จำเป็นที่ผมเอ่ยถึงเขาเมื่อสัปดาห์ก่อน เขารู้ว่าผมชื่นชมเขาและอาชีพของเขาจากสิ่งที่เขาทำสำหรับประเทศนี้ซึ่งผมใช้ชีวิตอยู่และประกอบอาชีพ ผมละอายตัวเองที่พูดแบบนั้นออกไปเพราะเขาไม่สมควรได้รับมัน ผมเชื่อในการคอมเมนต์หนก่อนครั้งนี้ของผมกับสื่อเพื่อปกป้องสโมสรของผม แต่ผมไม่ได้เป็นตัวแทนของสโมสรตอนที่เอ่ยชื่อของเขาด้วยการคอมเมนต์แบบโง่ๆ ผมขอโทษเขาเป็นการส่วนตัว แต่ผมต้องทำที่นี่ด้วยเช่นกัน ผมขอโทษเขา อเล็ก ภรรยาของเขา ลูกๆ และครอบครัวของเขา เพราะมันเป็นเรื่องโง่ เป๊ป กวาร์ดิโอลากล่าว ถ้าหากผิดพลาดประการใดต้องเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะนะครับ สนับสนุนช่องหลังไมค์บอลเราต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ สนับสนุนได้ที่ช่องเมนูขอบคุณหรือ Super Thanks แล้วสนับสนุนกันมาเยอะนะครับ